สวัสดีทักทายยามเช้าครับ ก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ คลิปนี้ก็นี่ฮะมีใบผักนะ จะเอาไปให้ปลานะครับ จะเอาไปให้ปลา ที่ ทุ่งนาครับ โดยที่จะใส่มอไซค์ฮะ แปลงผักของเรา ใส่มอไซค์ เอาไปให้ปลาที่ทุ่งนานะ เนื่องจาก อาหาร เราต้องปลด ตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ ลมแรงอึ๊บหนีบมือเอ้า หนีบมือฮะนี่ฮะ โดยจะ ใช้มอไซค์นะครับ ใช้มอไซค์เป็น ยานพาหนะที่จะ ไป นี่ครับ ไปที่ ทุ่งนาครับ นี่ครับจะเดินทางไป อ่ะตอนนี้เรา อ่าเดินทางมาถึง นะครับที่ทุ่งนากันแล้วนะครับโดย เอา อ่าเศษผัก <coughs> นี่ฮะ เอาเศษผัก อ่ามาที่ ทุ่งนากันนะครับแต่มาถึงนะฮะเห็นมีเศษผักที่เขาโยน อ่า โยนให้นะครับโยนให้ปลากิน นะครับหรือว่าอ่าน่าจะมี เอ่อ ใครที่เข้ามาเมื่อคืนหรือเปล่าหรือว่ามาเมื่อเช้า นะครับ ที่เอาเศษผักมาโยนลงให้ปลา นะ แล้วก็มาชมที่ การทำงานนะครับของทีมงานช่างด้วยฮะ ยามเช้าๆครับ บรรยากาศ ลมนะฮะ เย็น นะครับบรรยากาศลมนะที่ทุ่งนานะ นะครับ เย็นสบายยามเช้าๆครับ เราเดินอ้อมๆดูเจ้าต้น ยางนานะมีการปักเบ็ดไว้ด้วย นะครับแล้วก็มี เหยื่อล่อ นี่คือเหยื่อล่อเลย เนี่ย มีปลาโอ้โห ปลาเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะฮะ ปลาคาร์ฟด้วยเนาะมั้งนะปลานิลปลาตัวเล็กๆที่เข้ามากิน เอ่อ กินหัวอาหารที่เราหว่าน
สาว สาวมามีตาก่อน
นี่ครับ
กินกินได้
อืม
เอาอาหารไตร
อืมอ่ะอันนี้เศษเศษผักนี่ไอเศษผักนี่เมื่อเช้านี่กองนุ่มโยมจ้าบ่ กองกองโยมจ้าพิยบบ่เคยนี่เศษ
ខ្ញុំបានមកទឿន
เตเอโมโมเคยเศษผักนี่พิย
ចា ចា
แสดงว่าเขามาแต่เมื่อคืนหรือเปล่า
មិនដឹងទេគឺទីគេគេយកមកទូ
ฮะ อ๋อสี โอ้เขาเอาเต็นท์ไปเลยเนี่ย
យកเต็นเตาจ้ะ
อ๋อ เอาเต็นท์ไป นี่ครับต้นยางนาครับยามเช้าๆก็ วันนี้มีอ่าลมเย็น นะฮะบรรยากาศก็ สบายๆที่ ชายทุ่งนะฮะ กับต้นยางนา ที่เราปลูกไว้ครับ เอามีเศษผักที่มาเทกอง อ่าไว้ที่ทุ่งนา เนี่ย ลม โชยๆยามเช้าๆแดดไม่แรงครับนะครับยามเช้า นะครับ บรรยากาศถือว่า เย็นสดชื่นอยู่นะครับก็ เอ่อทำ นะครับที่พักอาศัย นะครับ ทำที่พักอาศัยเพื่อที่จะ อพอได้ มาพักนะเวลาที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย นะครับ บรรยากาศฝั่งฝั่งนู้นต้นเขาเรียกว่า ข้าวนาปรังอ่ะสวยงามมากนะครับ เราทำตรง ตรงข้ามสระนะหรือว่าตรงคันสระนะครับ
ตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอย่าทำอย่างนั้น
ลมเย็นดีมากครับเนี่ยนะครับแดดอ่อนๆยามเช้าๆครับ ได้เหยื่ออะไรเหยื่อไส้เดือน
เหยื่ออาหารนี่แหละ อยากเล่น
หาไส้เดือนหาไส้เดือนมาใส่
<laughs> อยากเล่นอยากดูปลา
ตัวใหญ่มันไม่กล้าขึ้นแล้ว มีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่เห็นขนนี้แล้ว
ปักไว้อย่างนั้นเลยหนูปักไว้อย่างนั้นเลยลูกแล้วค่อยมานั่งดูมัน
โอเคครับมาถึงกันแล้วนะที่ ทุ่งนาก็จะบรรยากาศประมาณนี้ครับในช่วงเช้าๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะสวัสดีครับ